ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ วันนี้แอดก็มาตามฝันน้องคนหนึ่งนะครับที่งวดที่แล้วเธอฝันดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวแดดจ้านะครับ ก็คุณ ประ ประภาพรนะครับ หรือคุณเพียงงามนะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับแอด สะกดผิดขออภัยเนาะ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ รบกวนติดต่อแอดมินหน่อยนะครับตามเบอร์นี้นะครับ ก็ ที่โอนเงินเข้ามาช่วยสร้างโบสถ์นะครับนะครับยังไงรบกวนติดต่อ เอ่อแอดมินนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับก็ ยังไงเนี่ยช่วยรบกวนติดต่อมานิดนึงนะครับหรือเพื่อน เอฟ ซี ท่านใดที่อยาก ติดต่อแอดมินก็ผ่านเบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบน้องกันเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับปรากฏว่าออกทะเบียนน้องเต็มๆนะแอดเสียดายมากครับไม่ได้ไปตามทะเบียนนะครับ พอดีว่า ผู้ใหญ่มาแจ้งทีหลังแล้วนะครับ ทะเบียนก็ออกสามตัวตรงๆเลยนะครับกักตัวอยู่ที่ แฟนน้องกักตัวอยู่ที่ แถวป่าช้าเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังน้องกันครับว่า วันนี้ฝันได้ข่าวว่าฝันดีอีกแล้วคนท้องมักฝันแม่นนะครับเพื่อน เอฟ ซี สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่า ได้ยินไหมเนาะไกลนิดนึงเนาะเพื่อนเอฟ
ได้ยินหรือเปล่า
ซี อ่ะร้อนเนาะอาจจะร้อน
เออ
ยังไงงวดนี้ฝันดีไหมได้ข่าวว่าฝันดี
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าฝันว่ารถ ฝันว่าสามีขับรถแล้วก็ ล้อหลังหลุด
อืม
เออ แต่ว่างวดนี้อยู่
อืม
ตั้งแต่มานอนนี้เพิ่งฝันอะครั้งแรก ไม่เคยฝันเลย
อ๋อ เหรอ
เพิ่งฝัน นอนจะครบสิบสี่วันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อีกสามอีกสองวันก็จะครบว่าเพิ่งฝันเมื่อคืน
อ๋อกักตัวจะครบแล้วเนาะ
ค่ะ
ฝันว่ายังไงมั้งเมื่อกี้
ก็ฝันว่า สามีแหละกับลูกก็นั่งอยู่ในรถแหละ แล้วขับรถไป ขับรถไปแล้วล้อหลังฝั่งคนขับอ่ะมันหลุด
อ๋อล้อหลัง
เลย เลยคิดว่างวดนี้เลขศูนย์อาจจะหาย อาจจะเป็น
อืม
ทะเบียนรถมันเจ็ด สามเจ็ดห้าศูนย์ก็คิดว่าเลขศูนย์มันจะหายก็น่าจะเป็น วันนี้ก็น่าจะเป็นสามเจ็ดห้า
อ๋อสามเจ็ด
เดาเอาละ
เนาะอืม
ค่ะ
ไม่แน่ก็อาจจะเป็นเลขที่อยู่ในล้อหลังหรือเปล่าเนาะ
ล้อหลังน่าจะใช่
อืมเดี๋ยวอาจจะไปลองไปตามนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
ใช่ลองดูก่อน <laughs> แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า
เนาะไม่แน่อาจจะมา
แต่ก็เผื่อๆนะกันนะสามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้านะครับเพื่อน เอฟ ซี เอาละ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องมากนะครับสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อน เอฟ ซี ครับก็เดี๋ยวแอดจะไปตามดูนะครับ ทะเบียนรถก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ ออกตรงๆสามเจ็ดห้าศูนย์ ทีนี้เราจะไปดูที่ล้อด้วยนะครับว่าเลขที่ล้อมีมีเลขอะไรไหม หรือว่าจะหายเลขศูนย์หายมาสามเจ็ดห้าอย่างที่น้องบอกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปตามดูกันต่อนะครับ วันนี้น้องโบก็มากับแอดด้วยนะครับ ก็ใครที่ตามฝันน้องโบนะครับ เสียดายนะครับน้องโบฝันได้เลขแล้ว กำลังจะเขียนเลขนะครับเอาปากกากระดาษมาจดในฝันนะครับ พอดีมีน้องมาปลุกซะก่อนนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับก็เลยไม่ได้ตัวเลขนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็รอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคุณยายวันนี้ก็อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะครับเพื่อความชัวร์ความแน่นอนนะครับ อีกสักครู่นะครับก็อยู่ไกลพอสมควรอยู่นะครับ อยู่ติดกับ ที่พักสงฆ์นะครับ เป็นที่ป่าช้านะครับก็ เดี๋ยวไม่แน่เผื่อเราอาจจะได้เลขเด็ดกลับไปนะครับ ก็วันนี้ทีมงานโชคดี ชาแนล ก็ เลยครับก็ ก็นอกจากมาหาดูทะเบียนรถและแอดก็ยัง เอาน้ำเครื่องดื่มนะครับมาบริจาคให้กับศูนย์กักตัวนะครับ ก็ เพื่อน เอฟ ซี ก็อนุโมทนาบุญร่วมกับโชคดี ชาแนล นะครับก็มีผู้ใหญ่นะฮะเป็นผู้นำพามานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะไปดูทะเบียนรถครับผม ออกทะเบียนเต็มเลยนะครับ เพราะว่า ผมมีรถป้ายแดงด้วย นะครับว่า ดูนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ งวดที่แล้วนี่นะแอดไม่น่าพลาดเลยเนาะ เต็มเต็มเลยนะครับเพื่อน เอฟ ซี ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูล้อนะครับ ที่น้องคนท้องฝันว่าล้อหลุดนะครับ ล้อหลุดฝั่งขวา ก็จะมีอะไรนะครับ โอ้ เอฟ ซี ดูนะ พี สองศูนย์ เห็นชัดก็คือสองศูนย์นะครับนี่ เห็นนะครับเพื่อน เอฟ ซี แอดจะหา อ๋อนี่นะครับ ขนาดยางสองสี่ห้าหกห้าทับ อาร์ สิบเจ็ด ขอบสิบเจ็ด แต่ที่เด่นๆแอดเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เด่นๆก็น่าจะมีสองศูนย์นี่แหละครับ เอ ที สองศูนย์ ดันลอปนะครับ น้องฝันว่ายางข้างนี้แตกนะครับล้อหลุด ก็ เราก็คิดว่าทะเบียนออกไปแล้ว ทีนี้มันจะมาล้อก็เลยมาดูเลขที่ล้อรถนะครับ สองศูนย์นะครับ เดี๋ยวนะ ดูนะครับเพื่อน เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ที่นี่จะเดินเป็นป่าช้าเนาะ ผู้ใหญ่บอกว่าฝันนี่นะครับ โอ้ยเต็มๆนะงวดก่อนถ้าแอดไม่น่าพลาดเลยอะ ถ้าเขาบอกแอดก่อนนะแอดรู้เลยฝันแบบไหนมันน่าออกนะครับ ใกล้เคียงกันเนาะก็เป็นรถป้ายแดงสวยมากเลย ฝั่งนี้เจ็ดสาม ฝั่งนี้เจ็ดสามเจ็ดเนาะ นี่นะครับสามเจ็ดห้าน้องคิดว่าจะมาเลขนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าล้อฝั่งขวาหลุด ล้อหลัง ก็เป็น ก็ถือเป็นเป็นเพียงแนวทางนะครับ ไม่แน่อาจจะมาข้างหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าข้างหลังออกไปแล้ว เอาละครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ